มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์กันบ้างครับล่าสุดนั้นมีข่าวว่าเจ้าของทีมแบล็คเบิร์นก็มี ผู้ไม่หวังดีครับยื่นเรื่องฟ้องร้องในข้อหาฉ้อโกงครับ เวนกี้บริษัทผู้ค้าสัตว์ปีกรายใหญ่แห่งอินเดียครับซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรแบล็คเบิร์นโรเวอร์ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นก็กำลังเผชิญกับคดีความถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายมูลค่ามากกว่า 5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 150 ล้านบาทด้วยข้อหาละเมิดสัญญาการร่วมลงทุนครับ โดยทางด้านของซาอูรินชานักธุรกิจในเมืองมุมไบเปิดเผยผ่าน AFP สำนักข่าวต่างประเทศชื่อดังเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าตนได้ยื่นฟ้องร้องเจ้าของทีมกุหลาบไฟเกี่ยวกับข้อเสนอที่ผูกพันกันในการซื้อสโมสรลูกหนังเมืองผู้ดีระหว่างเวนกี้ส์กับคิวบิกกรุ๊ปบริษัทเงินทุนของตนเองครับเอกสารคำร้องดังกล่าวกล่าวหาเวนกี้ส์ซึ่งบรรลุข้อตกลงมูลค่า 23 ล้านปอนด์ในการเทคโอเวอร์แบล็คเบิร์นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีพันธะผูกพันในการมอบหุ้นจำนวน 24% ของสโมสรตามข้อตกลงเบื้องต้นที่ทำกันไว้กับคิวบิกรวมทั้งยังจะต้องจ่ายเงินให้กับคิวบิกสำหรับคำแนะนำและหนังสือรองรับอีกด้วยเช่นกันครับ ทนายความของชานั้นได้ส่งหนังสือไปยังเวนคาเตซาวาร่าฮัสเตรีกรุ๊ปบริษัทแม่ของเวนกี้สเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยข่มขู่ว่าจะเดินเรื่องฟ้องร้องทางกฎหมายหากไม่ยอมชำระเงินดังกล่าวภายในเวลา 7 วันครับทางด้านอนุรัชาเดไซประธานหญิงคนที่เห็นอยู่ในจอภาพนี้ครับซึ่งเป็นประธานหญิงของกลุ่มบริษัทเวนกี้ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดพร้อมกับกล่าวหาว่าทางด้านชานั้นเป็นฝ่ายโกหกทั้งเพเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของอนุรัชยาเดไซนั้นเป็นเจ้าของบริษัทเวนกี้ซึ่งเข้ามาเทคโอเวอร์ทางด้านของแบล็คเบิร์นเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมาครับแต่ว่าก็ถูกกระแสแฟนบอลแบล็คเบิร์นนั้นวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรโดยมองว่าเธอคนนี้ไม่มีแนวทางในการทำทีมฟุตบอลระดับมืออาชีพครับหลังจากที่ปลดแซมอาลาไดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมและก็แต่งตั้งสตีฟคีนผู้ช่วยเป็นกุนซือหลังจากจบฤดูกาลนี้เลยทีเดียวครับโดยแบล็คเบิร์นเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่ากลับคืนฟอร์มครับเก็บ 3 แต้มเอาไว้ได้แต่ก็ยังอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ